ตามตีชน yeah. hmm? kind of ิตเดห้อง8ขอเริ่มเรียนมั็นมาชิกถึงจังหวัดถึงรีค่ะวันนี้จะมาตามไปดูกันนะคะตามมาเลยค่ะยังลองอยู่ห้องอ สวยแล้วพ่อพ่องค่ะคนแรกคนทีค่ะประกวดมาหลายเวทีมาแล้วค่ะคนสวยค่ะคนสวยอย่าซื้อปีนี้ ทำอะไรกันไว้นี่ยเล่นใครเอพี่อยากถ่ายไม่เอาเออไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นนี้เล่นจิงหากราวเลยนีิพี่วันนี้ไม่ถูกมาได้เดี๋ยวถ่ายเขาก่อนการจะเปการปุกในข้อแปดที่นอนหลับอยู่ในห้องับไม่ไหวแล้วเหรอวะ